กำเนิดสิ่งมีชีวิต ถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว จะพบบรรยากาศของโลกในขณะนั้น ประกอบด้วยไอน้ำ ก๊าซไฮโดรเจน ฮีเลียม คาร์บอนไดออกไซด์ แอมโมเนีย และมีเทน โดยปราศจากก๊าซออกซิเจน อีกทั้งหินที่ร้อนระอุกำลังพุ่งออกมาจากใต้ผิวโลก ได้ก่อให้เกิดไอร้อน เมื่อโลกค่อยๆเย็นตัวลง ไอน้ำจึงควบแน่นกลายเป็นน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ สำหรับสิ่งมีชีวิต มีหลักฐานยืนยันจากซากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดที่เรียกว่า สโตรมาโทไลต์ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีการทับถมกันเป็นชั้นๆ ที่เกิดขึ้นโดยการตกตะกอน การก่อกันของตะกอน และการเชื่อมกันของตะกอนคล้ายแผ่นฟิล์มที่มาจากสิ่งมีชีวิต พบซากของไซยาโนแบคทีเรีย ที่มีลักษณะเป็นเซลล์เดียว และเป็นเส้นสายปรากฏอยู่ในฟอสซิลดังกล่าวจำนวนมากมาย มีอายุประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านปี การค้นพบซากดึกดำบรรพ์เพื่อยืนยันการกำเนิดสิ่งมีชีวิตในอดีต มีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง เช่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาร์คฮอนและสกอฟ รายงานการค้นพบไมโครฟอสซิล ชนิดอาร์คิโอสเฟียรอยเดส บาเบอร์โทเนนซิส จากซากฟอสซิลที่พบทางตอนเหนือของเมืองมินเนโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกา อายุประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปี แต่ฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดที่มีการค้นพบ คือฟอสซิลของไอโซสเฟียรา โดยฮันส์ฟลุกและเจชเคอร์บอยเย จากชั้นหินในกรีนแลนด์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีอายุประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านปี ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตได้ปรากฏอยู่ในโลกนี้มานานแล้ว โดยในยุคเริ่มแรกที่พบ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเซลล์เดียวแบบง่ายๆ และเป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส หรือเรียกว่าโปรคาริโอต โดยนักบรรพชีวินเชื่อว่า กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่พบเป็นกลุ่มของไซยาโนแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรมอเนรา ลักษณะถิ่นอาศัยของโปรคาริโอต ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้จัดจำแนกสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์แบบโปรคาริโอติกเซลล์ไว้ในชื่อใหม่ที่เรียกว่า อาณาจักรโปรคาริโอตีและเรียกสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้ว่าโปรคาริโอต ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆที่มีวิวัฒนาการจนสามารถเจริญเติบโตได้ในทุกสภาพสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ ในบริเวณที่หนาวเย็นแบบขั้วโลก ในบริเวณที่ร้อนจัดเช่นทะเลทรายหรือแหล่งน้ำพุร้อน ตลอดจนในลำคลองหนองบึง และในทุกๆบริเวณของบ้าน หรือแม้แต่ในอากาศรอบตัวเรา ถ้าทดลองนำจานใส่อาหารสำหรับเลี้ยงแบคทีเรียมาแกว่งไปมาในอากาศเพื่อดักจับเชื้อ แล้วนำจานอาหารดังกล่าวไปเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมแก่การเพาะเลี้ยงเชื้อ เพียงไม่กี่วันก็จะพบแบคทีเรียในอากาศเจริญขึ้นมาเป็นกลุ่มแยกกันแต่ละกลุ่มเรียกว่าโคโลนี ให้สังเกตโคโลนีของแบคทีเรีย จะมีลักษณะกลมมันวาวสีขาวขุ่นจนถึงสีเหลืองนวล ซึ่งแตกต่างจากโคโลนีของเชื้อรา ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเส้นใยปรากฏให้เห็น และมีสีสันแตกต่างกันไป โครงสร้างและรูปร่างของโปรคาริโอต เซลล์ของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโปรคาริโอตี มีลักษณะเป็นเซลล์โปรคาริโอต คือไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส โดยสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ก็รวมกันเป็นกลุ่มอยู่ภายในไซโตพลาซึม เรียกว่านิวคลีออยด์ ไม่มีระบบออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม แต่พบไรโบโซมชนิด เจ็ดสิบ เอส นอกจากนั้นยังอาจพบชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ ที่มีลักษณะเป็นวงแหวนขนาดเล็กเรียกว่าพลาสมิด ซึ่งสามารถจำลองตัวเองได้เช่นเดียวกันกับโครโมโซมปกติ และถ่ายทอดไปยังเซลล์ของแบคทีเรียอื่นได้ เซลล์โปรคาริโอตจำนวนมากยังอาจสร้างสิ่งปกคลุมเซลล์ที่เรียกว่าแคปซูล ซึ่งเป็นสารประกอบพอลีแซคคาไรด์ที่มีความเหนียว และโปรตีนหุ้มล้อมรอบผนังเซลล์อีกชั้นหนึ่ง แคปซูลนี้ช่วยให้เซลล์ของแบคทีเรียทนทานต่อการทำลายของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์และสัตว์ รวมทั้งยังช่วยให้เซลล์แบคทีเรียยึดเกาะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มได้ นอกจากนั้น เซลล์โปรคาริโอตบางชนิด อาจจะมีระยางยื่นออกมาภายนอกเซลล์ มีลักษณะคล้ายเป็นท่อกลวง เพื่อทำหน้าที่ยึดจับตัวเองเข้ากับสิ่งต่างๆ หรือยึดระหว่างเซลล์ของแบคทีเรียด้วยกัน หากท่อนี้มีลักษณะเป็นท่อสั้นๆจำนวนมากเกิดขึ้นรอบๆเซลล์ เรียกพิไล ถ้ามีขนาดสั้นกว่าพิไลเรียกว่าฟิมบริ นอกจากนี้ยังมีเส้นที่เกิดจากมัดของไมโครทิวบูลที่ค่อนข้างยาว แต่มีจำนวนไม่มาก ช่วยในการเคลื่อนไหวของโปรคาริโอตเซลล์เดียว เรียกแฟลเจลลาหรือหนวด เซลล์โปรคาริโอตที่พบโดยทั่วไปมีรูปร่างลักษณะสามแบบ คือรูปทรงกลมหรือคอคคัส รูปแท่งหรือบาซิลัส และรูปเกลียว หรือสไปริลัม โดยเซลล์ของโปรคาริโอตอาจพบอยู่เป็นเซลล์เดี่ยว หรือเกาะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม หรือคล้ายเป็นเส้นสาย เกณฑ์การจำแนกโปรคาริโอต เซลล์โปรคาริโอตเป็นเซลล์ที่มีผนังเซลล์เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำหน้าที่ให้เซลล์คงรูป ให้ความแข็งแรง และป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เช่นเดียวกับเซลล์พืชและเซลล์เห็ดรา แต่องค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญของผนังเซลล์ไม่ใช่เซลลูโลสเหมือนในเซลล์พืช และไม่ใช่ไคตินเหมือนที่พบในเห็ดรา โดยประกอบขึ้นจากสารกลุ่มที่เรียกว่าเพปทิโดไกลแคน อย่างไรก็ตาม มีโปรคาริโอตพิเศษกลุ่มหนึ่ง คือไมโครพลาสมา เป็นโปรคาริโอตที่ไม่พบโครงสร้างของผนังเซลล์เหมือนโปรคาริโอตทั่วไป หากพิจารณาถึงโครงสร้างผนังเซลล์แบคทีเรีย เราอาจจำแนกแบคทีเรียตามลักษณะผนังเซลล์ได้เป็นสองกลุ่ม คือแบคทีเรียแกรมบวก หรือ gram positive bacteria และแบคทีเรียแกรมลบ หรือ gram negative bacteria โดยอาศัยเทคนิคการย้อมสีของผนังเซลล์ของแบคทีเรีย ที่เรียกว่าการย้อมสีแบบแกรม หรือ Gram stain ซึ่งคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อฮานคริสเตียนแกรม โดยเทคนิคของแกรมนี้สามารถจำแนกแบคทีเรียได้เป็นสองกลุ่มดังกล่าว ตามความแตกต่างขององค์ประกอบทางเคมีของผนังเซลล์ ยูแบคทีเรียที่พบในธรรมชาติ มีโครงสร้างผนังเซลล์ที่แตกต่างกัน คือผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมบวกนั้น ประกอบขึ้นจากชั้นของเพปทิโดไกลแคนที่มีความหนามาก แต่ผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมลบ จะมีความซับซ้อนกว่า คือผนังเซลล์จะแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นแรกที่อยู่ชิดกับเยื่อหุ้มเซลล์ เป็นชั้นของเพปทิโดไกลแคนที่บางมาก และผนังเซลล์ชั้นนอกถัดจากชั้นเพปทิโดไกลแคนออกมา เป็นเยื่อหุ้มชั้นนอก outer membrane มีลักษณะคล้ายเยื่อหุ้มเซลล์ แต่จะมีสารประกอบกลุ่มลิโพโพลีแซคคาไรด์แทรกอยู่ หลังการย้อมสีแบบแกรม แบคทีเรียแกรมบวกจะย้อมติดสีม่วงน้ำเงินของสีย้อมคริสตัลไวโอเลต แต่แบคทีเรียแกรมลบจะติดสีแดงของซัฟรานินโอ ซึ่งหลักการย้อมสีแบบแกรมนี้เป็นประโยชน์อย่างมากในทางการแพทย์ เพราะเป็นวิธีที่ใช้ในการระบุกลุ่มหรือชนิดของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคได้ การดำรงชีวิตของโปรคาริโอต การดำรงชีวิตแบบคีโมเฮเทโรโทรฟ เป็นการสร้างอาหารของแบคทีเรียส่วนใหญ่ ซึ่งไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง ต้องอาศัยสารอินทรีย์จากสิ่งแวดล้อมภายนอก ให้เป็นทั้งแหล่งพลังงานและแหล่งของคาร์บอน เพื่อที่จะใช้สร้างสารอินทรีย์อื่นๆในการดำรงชีวิต พบในเลปโททริก การดำรงชีวิตแบบโฟโตเฮเทโรโทรฟ เป็นลักษณะที่พบในแบคทีเรียที่สร้างอาหารเองไม่ได้บางกลุ่ม แต่มีคุณสมบัติพิเศษในการรับและใช้แสงเป็นแหล่งพลังงานได้ เช่น แบคทีเรียในกลุ่ม Purple Non-Sulfur Photosynthetic Bacteria หรือ Green Non-Sulfur Bacteria การดำรงชีวิตแบบโฟโตออโตโทรฟ พบในแบคทีเรียกลุ่มที่เรียกว่าไซยาโนแบคทีเรีย หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สามารถสร้างอาหารได้เอง โดยรับและใช้แสงเป็นแหล่งพลังงาน และใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแหล่งของคาร์บอนในขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เหมือนที่พบในพืชและสาหร่าย เช่น พบในกลุ่มนอสต็อก และออซิลาทอเรีย การดำรงชีวิตแบบคีโมออโตโทรฟ เป็นการสร้างอาหารในกลุ่มแบคทีเรียที่สร้างอาหารเองได้ สามารถใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแหล่งคาร์บอน แต่จะใช้สารประกอบอนินทรีย์ เช่น ไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นแหล่งพลังงานแทนแสง เช่นที่พบใน Sulfur Loving Bacteria การสืบพันธุ์ของโปรคาริโอต การสืบพันธุ์ของแบคทีเรีย แบคทีเรียทุกชนิดพบเฉพาะการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แบบที่เรียกว่าการแบ่งเป็นสอง หรือ binary fission โดยเซลล์ที่พร้อมจะสืบพันธุ์มีการจำลองโมเลกุล ดี เอ็น เอ จากสายเดี่ยวเป็นสองสายที่เหมือนกัน หลังจากนั้นเซลล์จะมีขนาดยืดยาวมากขึ้น และส่วนของโครงสร้างโมเลกุล ดี เอ็น เอ แยกออกจากกันเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจน เยื่อหุ้มเซลล์ที่อยู่ระหว่าง ดี เอ็น เอ ทั้งสองกลุ่ม จะคอดเข้าหากันอย่างรวดเร็ว เพื่อแบ่งเซลล์แบคทีเรียออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน หลังจากนั้น ผนังเซลล์จะเจริญมาห่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์ที่สร้างใหม่ ทำให้สองโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ แยกออกจากกันอย่างอิสระ ได้เป็นเซลล์ใหม่สองเซลล์ที่มีลักษณะเหมือนกับเซลล์เริ่มต้นทุกประการ ส่วนในกลุ่มของไซยาโนแบคทีเรียที่มีลักษณะเป็นสายเซลล์ อาจเกิดจากการหลุดเป็นส่วนหรือ fragmentation ของสายเซลล์ในตำแหน่งของเซลล์พิเศษที่เรียก dead cell เช่น ในออสซิลาทอเรีย หรือที่ตำแหน่งของเฮเทโรซิสในนอสต็อกและแอนนาบีนา แม้ว่าแบคทีเรียจะไม่พบการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เหมือนที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตอื่น แต่แบคทีเรียสามารถเกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมได้จากการเกิด mutation คือการเกิดรูปแบบทางพันธุกรรมใหม่ๆ ได้จากการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมระหว่างเซลล์ของแบคทีเรีย ซึ่งสามารถเกิดได้สามแบบ คือ หนึ่ง การเกิด transformation คือการที่เซลล์แบคทีเรียเซลล์หนึ่งได้รับ ดี เอ็น เอ อิสระจากสภาพแวดล้อมเข้าสู่เซลล์โดยตรง สอง การเกิด transduction คือการที่แบคทีเรียเซลล์หนึ่งได้รับยีนจากแบคทีเรียอีกเซลล์หนึ่ง โดยผ่านเฟจหรือแบคเทอริโอเฟจ ซึ่งเป็นไวรัสที่ใช้แบคทีเรียเป็นเซลล์ host สาม การเกิด conjugation คือการส่งยีนจากแบคทีเรียเซลล์หนึ่งไปยังแบคทีเรียอีกเซลล์หนึ่ง ด้วยการส่งผ่าน sex pilus ที่ต่อระหว่างแบคทีเรียทั้งสองโดยตรง นอกจากนี้ แบคทีเรียยังสามารถสร้างเอนโดสปอร์ซึ่งไม่ใช่เป็นการสืบพันธุ์ แต่เป็นการปรับตัวด้านโครงสร้าง ให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ โดยเซลล์กำเนิดจะจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้นมา แล้วสร้างผนังเซลล์หนาห่อหุ้มไว้ ซึ่งภายในจะไม่มีน้ำ และเมตาบอลิซึมทุกขบวนการหยุดทำงาน เมื่อสร้างเอนโดสปอร์เสร็จแล้ว เซลล์เดิมจะตายไป เหลือเพียงเอนโดสปอร์ผนังหนามาก มีอายุได้นานเป็นศตวรรษ และจะเจริญเป็นเซลล์ใหม่ได้ หากสภาพแวดล้อมเหมาะสม การจัดจำแนกโปรคาริโอต ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ได้จัดจำแนกสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรมอเนอราไว้ในอาณาจักรใหม่เรียกว่า อาณาจักรโปรคาริโอตี ซึ่งสามารถจำแนกชนิดของโปรคาริโอตในอาณาจักรนี้ได้มากกว่า ห้าพัน ชนิด โดยการจัดจำแนกโปรคาริโอตที่อยู่ในอาณาจักรมอเนอราตามสายวิวัฒนาการ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองอาณาจักรย่อย คืออาณาจักรย่อยอาร์คีแบคทีเรีย และอาณาจักรย่อยยูแบคทีเรีย อาณาจักรย่อยอาร์คีแบคทีเรีย Subkingdom Archaebacteria สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรย่อยนี้อาจเรียกอีกชื่อว่าอาร์เคีย เป็นโปรคาริโอตที่มีลักษณะแตกต่างจากแบคทีเรียหลายลักษณะ เช่น ผนังเซลล์ไม่มีสารเพปทิโดไกลแคนเหมือนในยูแบคทีเรีย แต่เป็นสารพวกฟอสโฟไลปิด โครงสร้างเยื่อหุ้มเซลล์เป็นกลีเซอรอลเอสเตอร์ไลปิด และกรดอะมิโนตัวแรกที่สังเคราะห์เปปไทด์คือเมทิโอนีนเป็นต้น ด้วยคุณสมบัติของสารประกอบในผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์แบบดังกล่าว ทำให้อาเคียสามารถอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตกลุ่มอื่นไม่สามารถเจริญอยู่ได้ แบ่งเป็นกลุ่มต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเทอร์โมไฟล์ เป็นกลุ่มอาเคียที่ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน แอมโมเนีย มีเทน และสารประกอบที่มีธาตุไฮโดรเจน มาใช้ในการสร้างสารอินทรีย์ที่จำเป็น โปรคาริโอตกลุ่มนี้เจริญได้ดีในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงตั้งแต่ สี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สอง กลุ่มฮาโลไฟล์ เป็นพวกอาเคียที่สามารถเจริญได้ในบริเวณสภาพแวดล้อมที่มีความเค็มสูงมากกว่าน้ำทะเลทั่วไปได้ถึง ห้า เท่า เช่น ในทะเลสาบเดดซีเป็นต้น โดยอาเคียกลุ่มนี้สามารถสะสมสารอินทรีย์ที่จำเป็นจากสิ่งแวดล้อมไว้ในไซโตพลาซึมเพื่อการเจริญเติบโต และมีการพัฒนาระบบการคัดเลือกโพแทสเซียมอิออนเข้าสู่ไซโตพลาซึมได้เป็นอย่างดี สาม กลุ่มเอซิโดไฟล์ เป็นกลุ่มอาเคียที่สามารถเจริญอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเป็นกรดสูง พี เอช สอง หรือต่ำกว่า อาเคียกลุ่มนี้จะมีการพัฒนาเมตาบอลิซึมภายในเซลล์ให้ปล่อยโปรตอนออกมาเพื่อปรับสภาพ พี เอช ในไซโทพลาซึมมีความเป็นกลาง และให้เซลล์อยู่รอดต่อไปได้ สี่ กลุ่มอัลคาลิไฟล์ เป็นกลุ่มอาเคียที่เจริญได้ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่มีสารประกอบอัลคาไลน์สูง มีความเป็นเบส พี เอช เก้าถึงสิบเอ็ด หรือบริเวณดินที่มีคาร์บอเนตอยู่ในปริมาณมาก อาเคียกลุ่มนี้สามารถนำไฮโดรเจนอิออนในรูปของไฮโดรเนียม ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปในไซโตพลาซึม เพื่อปรับสมดุลให้ได้ พี เอช แปด ทำให้เซลล์สามารถเจริญอยู่ได้ในสภาพความเป็นเบสสูง อาณาจักรย่อยยูแบคทีเรีย โปรคาริโอตในอาณาจักรย่อยนี้ ถือว่าเป็นแบคทีเรียที่แท้จริง มีลักษณะสำคัญคือ ผนังเซลล์ประกอบด้วยสารพวกเพปทิโดไกลแคน เยื่อหุ้มเซลล์มีไขมันที่เป็นพันธะเอสเทอร์ ไขมันในเยื่อหุ้มเซลล์เป็นไขมันไม่แตกแขนง และกรดอะมิโนตัวแรกของการสร้างเปปไทด์ คือฟอร์มิลเมทิโอนิน อาณาจักรย่อยยูแบคทีเรีย เป็นโปรคาริโอตที่พบได้ทั่วไปทั้งในดิน น้ำ อากาศ อาหาร นม ไข่ และในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งจะมีกระบวนการเมตาบอลิซึมในการดำรงชีวิตที่หลากหลาย และมีบทบาทต่อระบบนิเวศจำนวนมากมาย แบ่งออกเป็น ห้ากลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มโปรทีโอแบคทีเรีย เป็นยูแบคทีเรียที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ลำดับเบสยีน สิบหก เอส อาร์ เอ็น เอ มีลักษณะเป็นแบคทีเรียแกรมลบ บางกลุ่มสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้คล้ายกับพืช บางกลุ่มสามารถดำรงชีวิตได้โดยใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และใช้ซัลเฟอร์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เช่น Purple Sulfur Bacteria โปรทีโอแบคทีเรียบางกลุ่มมีบทบาทช่วยตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศมาสร้างเป็นสารประกอบไนโตรเจนในดิน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นสกุลไรโซเบียมในปมรากถั่ว สอง กลุ่มคลาไมเดีย เป็นยูแบคทีเรียแกรมลบที่เป็นปรสิตในเซลล์สัตว์ และทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคโกโนเรีย หรือหนองใน ซึ่งเกิดจากแบคทีเรียชนิดนิเซเรียโกโนเรีย สาม กลุ่มสไปโรคีต เป็นยูแบคทีเรียแกรมลบที่มีรูปทรงเกลียว มีความยาวประมาณ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร ยูแบคทีเรียในกลุ่มนี้มีการดำรงชีวิตแบบอิสระ แต่บางชนิดที่เป็นสาเหตุของโรค เช่น โรคซิฟิลิส ซึ่งเกิดจากเชื้อทรีโปนีมาพาลิดัม และโรคฉี่หนู หรือเลปโตสไปโรซิส ซึ่งเกิดจากเชื้อเลปโตสไปราอินเตอร์ออร์แกน สี่ กลุ่มแบคทีเรียแกรมบวก หรือ Gram Positive Bacteria เป็นยูแบคทีเรียที่มีความหลากหลายรองจากกลุ่มโปรทีโอแบคทีเรีย พบได้ทั่วไปในดินและอากาศ แบคทีเรียแกรมบวกบางชนิด ผลิตกรดแลคติกจากน้ำตาลแลคโตสได้ เช่น แลคโตบาซิลัส นำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นการผลิตเนย ผักดอง โยเกิร์ต นมเปรี้ยว เป็นต้น แบคทีเรียบางชนิด นำมาสกัดสารเพื่อใช้ทำยาปฏิชีวนะ เพื่อใช้ในการรักษาโรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย เช่น ยาสเตรปโตไมซิน เตตราไซคลิน ยาคลอแรมเฟนิคอล ยาท็อกซีไซคลิน และยาโมโนไซคลิน เป็นต้น ยูแบคทีเรียบางชนิดทำให้เกิดโรคร้ายแรงต่อมนุษย์และสัตว์ เช่น โรคแอนแทรกซ์ ที่มีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรียแบซิลัสแอนทราซิส เป็นยูแบคทีเรียที่สามารถอยู่ในที่แห้ง หรือในดินได้นาน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี มีความทนทานต่อความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ได้นาน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้ามีความชื้นรวมอยู่ด้วย เช่น นำไปต้ม ก็จะทนความร้อนได้ประมาณ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หรือเท่ากับความร้อนที่น้ำเดือด และอยู่ได้นานเพียง ห้าถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น ส่วนยูแบคทีเรียแกรมบวกอีกกลุ่มที่ทำให้เกิดโรคปอดบวมในคนและวัวได้อีกเช่นกัน คือนีโมคอคคัส นอกจากนี้ยังมียูแบคทีเรียแกรมบวกอีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มไมโคพลาสมา เป็นยูแบคทีเรียที่มีขนาดเซลล์เล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่ง ไมโครเมตรเท่านั้น มีเยื่อหุ้มเซลล์หนา เป็นพวกคอเลสเตอรอล มีรูปร่างไม่แน่นอน อาจจะมีลักษณะกลม รี แท่ง เกลียว หรือเส้นยาวก็ได้ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและแรงดันออสโมติกของอาหารเลี้ยงเชื้อ และระยะเวลาการเลี้ยงเชื้อ พบได้ทั่วไปในธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะมีชีวิตแบบอิสระหรือ Free Living สามารถก่อโรคได้ทั้งในคน สัตว์และพืช ไมโคพลาสมาบางชนิดทำให้เกิดโรคในคน เช่น ไมโคพลาสมานิโมเนีย เป็นสาเหตุของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่พบได้บ่อยในเด็ก ทำให้เกิดอาการไอ เป็นไข้ เจ็บคอ หลอดลมอักเสบ หรือปอดบวมเป็นต้น ห้า กลุ่มไซยาโนแบคทีเรีย ไซยาโนแบคทีเรีย หรือเดิมรู้จักในชื่อ Blue Green Algae เป็นโปรคาริโอตเพียงกลุ่มเดียวที่มีรงควัตถุต่างๆหลายชนิด เช่น คลอโรฟิลเอ แคโรทีนอยด์ และไฟโคบิลิน เป็นต้น เซลล์ไซยาโนแบคทีเรียมักจะสร้างเมือก mucilaginous sheath ขึ้นมาเพื่อห่อหุ้มเซลล์ ทำให้สามารถทนทานต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ ทั้งในบริเวณที่ร้อนจัดหรือเค็มจัด ไม่เพียงเท่านั้น เรายังอาจจะพบไซยาโนแบคทีเรียอาศัยร่วมกันในสิ่งมีชีวิตอื่นได้ เช่น แอนนาเบนา ในใบของแหนแดง และรากับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินในไลเคนเป็นต้น หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคาดคะเนได้ว่าไซยาโนแบคทีเรียนั้นสามารถทำให้ออกซิเจนในบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นในโลกยุคนั้น ซึ่งก่อให้เกิดการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่หายใจด้วยออกซิเจนในปัจจุบัน ในปัจจุบัน นักอนุกรมวิธาน จัดจำแนกสิ่งมีชีวิตที่พบในโลกนี้ออกเป็นสามโดเมน จัดจำแนกเป็นหกอาณาจักร โดยมีการแยกสิ่งมีชีวิตกลุ่มอาเคียและยูแบคทีเรียเอาไว้ต่างอาณาจักรกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งมีชีวิตกลุ่มโปรคาริโอต ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในโลกนี้มานานมากที่สุด